สวัสดีครับ พบพ้อกันในช่องวิถีชีวิตจริงถิ่นอีสานครับ ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิวตู้แช่เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็รีวิวให้เบิ่งครับ ตู้แช่ยี่ห้อ SANDEN ครับ รุ่น SEA 0405 ครับ ครับผม ตู้แช่นี่ก็มีห้าชั้นเนาะครับเนาะ ปรับระดับได้ครับ ครับผม ความสูงครับ 200 เซนติเมตรเนาะครับเนาะ กว้าง 61.5 เซนติเมตรครับ ลึก 51 เซนติเมตรครับ ขนาดบรรจุ 400 ลิตรครับ หรือ 14.1 คิวครับ ยี่ห้อ SANDEN เนาะครับเนาะ ครับผม เปิดให้เบิ่งครับ สามารถปรับระดับได้ครับ เฮาสิใส่ของสูงส่ำใดครับ แล้วแต่เฮาสิใส่นมใส่หยังเนาะครับเนาะ ก็มีไฟ LED ครับ สว่าง กระจกก็เป็นกระจกสุญญากาศสองชั้นครับ ครับผม ค่าไฟเขาว่า ค่าเฉลี่ยไฟฟ้าก็ประมาณเสียมื้อละ 8 บาทครับ น้ำหนักตู้นี่ก็ 82 กิโลครับ ครับผม ผมซื้อมาในราคา 14,000 ครับ เขาเจ้าก็บอกว่า 14,900 ครับ ก็ต่อเขาเจ้ามาได้ครับ ได้ 14,000 เนาะครับเนาะ ครับผม ใช้มาได้ประมาณ 6 เดือนแล้วครับ ก็ใช้ดีครับ ค่าไฟก็บ่เปลืองปานใดครับ จากที่เคยเสียค่าไฟประมาณเดือนละ 200 ครับ ก็เพิ่มมาเป็นเดือนละ 500 ครับ ก็เสียเพิ่มประมาณ 300 ครับ มีตู้นี้ครับ ก็นั่นประมาณใดครับ บ่เปลืองปานใดครับ ครับผม ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งครับ สำหรับคนที่อยากซื้อมาใช้ครับ เปิดร้านค้าเนาะครับเนาะ ก็บ่แพงปานใดครับ ลงทุนขั้นต่ำก่อนครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ